Elon Musk เกิดในปี 1971 ที่แอฟริกาใต้ เขาหลงใหลในอวกาศ คอมพิวเตอร์ และเทคโนโลยี เมื่ออายุ 12 ปีเขาขายซอฟต์แวร์เกม Blastar ที่เขาเขียนขึ้นเองได้สำเร็จ เมื่ออายุ 17 ปีเขาย้ายมาเรียนที่แคนาดาและ 2 ปีต่อมา ในปี 1992 เขาได้ย้ายมาที่อเมริกาเพื่อเรียนต่อที่เพนซิลเวเนีย ในปี 1995 เขาเรียนจบได้รับปริญญาตรี2ใบ ด้านฟิสิกส์จากเพนซิลเวเนีย และด้านเศรษฐศาสตร์จากวาร์ตันสกูล หลังเรียนจบมัสก์ย้ายไปซิลิคอนวัลเลย์และลงทะเบียนเรียนปริญญาเอกที่ Stanford แต่หลังจากนั้น2วันเขาลาออก เพื่อมาก่อตั้งบริษัท Zip2 เว็บไซต์แนะนำเมืองออนไลน์ที่ต่อมาถูกขายให้กับ Compaq ในราคาเกือบ 300 ล้านดอลลาร์ ต่อมาปี 1999 มัสก์ร่วมก่อตั้ง X.com ซึ่งต่อมาได้รวมกับ Confinity กลายเป็น PayPal ผู้ปฏิวัติระบบการชำระเงินออนไลน์ ที่ต่อมาถูกขายให้ eBay ในปี 2002 ด้วยมูลค่า 1.5 พันล้านดอลลาร์ มัสก์กลายเป็นมหาเศรษฐี แต่ความฝันของเขายังไม่จบ เขามองไปที่อวกาศ ในปี 2002 มัสก์ก่อตั้ง SpaceX ด้วยวิสัยทัศน์ที่จะทำให้มนุษย์ อาศัยอยู่ในดาวดวงอื่นได้ การเดินทางไม่ได้ง่ายเลย SpaceX เผชิญกับการล้มเหลวหลายครั้ง และเกือบจะล้มละลาย แต่ความอดทนของมัสก์ทำให้ในปี 2008 SpaceX กลายเป็นบริษัทเอกชนรายแรก ที่ส่งจรวดไปยังสถานีอวกาศนานาชาติได้สำเร็จ มัสก์ไม่ได้หยุดแค่จรวด เขาร่วมงานกับเทสลาบริษัทรถยนต์ไฟฟ้า เพื่อเปลี่ยนโฉมอุตสาหกรรมการขนส่ง โมเดล S ของเทสลากลายเป็นมาตรฐานใหม่ของรถยนต์ไฟฟ้าทำให้เทสลาเป็นหนึ่งในบริษัทผลิตรถยนต์ที่มีมูลค่าสูงสุดในโลก โครงการของมัสก์ไม่ได้จบแค่รถยนต์และจรวด เขาร่วมก่อตั้งโซลาร์ซิตี้เพื่อส่งเสริมพลังงานที่ยั่งยืน เขาเสนอไอเดียไฮเปอร์ลูปเพื่อการเดินทางที่รวดเร็ว และสร้าง The Boring Company เพื่อทำอุโมงค์ใต้ดิน ความคิดของเขากล้าหาญและก้าวล้ำ ปัจจุบันมัสก์กำลังทำงานกับ Neuralink เพื่อรวมสมองมนุษย์เข้ากับ AI และพัฒนา Starship จรวดที่จะนำมนุษย์ไปยังดาวอังคาร ไม่ว่าจะรักเขาหรือเกลียดเขา มัสก์คือผู้สร้างความเปลี่ยนแปลง ผู้มองการไกล มัสก์ใช้หลักการที่เรียกว่า First Principles เพื่อคิดอย่างลึกซึ้งแก้ปัญหาโดยเริ่มจากความจริงพื้นฐาน และสร้างวิธีใหม่ที่ไม่ถูกจำกัดด้วยสิ่งที่เคยมี เขาใช้หลักการนี้สร้างชิ้นส่วน SpaceX ให้มีต้นทุนต่ำสุด เมื่อ SpaceX ระเบิด เขากล่าวว่าความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จ ถ้าไม่มีอะไรล้มเหลวแสดงว่าเรายังสร้างสรรค์ไม่มากพอ มัสก์เชื่อมั่นในความสำคัญของการเรียนรู้ที่ไม่สิ้นสุด เขามักจะอ่านและศึกษาทุกสิ่งที่เขาสนใจ เพื่อขยายขอบเขตความคิดและสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ มัสก์เชื่อว่าถ้าคุณตื่นขึ้นมาในตอนเช้า และคิดว่าสิ่งที่คุณทำจะทำให้โลกดีขึ้น แสดงว่าคุณมีชีวิตที่มีความหมาย ช่วยสนับสนุนให้มีกำลังใจโปรด Subscribe